คันนะครับเทาเลมโบนะครับมาจัดชุดโปรนะครับแก้ครบจบทุกอย่างนะครับล้อแบะเพลาตกเพลายันนะครับ ไล่แหนบบรรทุกความชกปรับ9อีกหนึ่งคู่นะครับรอชมเลยนะครับจะนิ่มจะนวลขนาดไหนนะครับจากสุพรรณบุรีคันนี้ นะครับ FC จากสุพรรณอีกหนึ่งคันนะครับมาจัดชุดโปรนะครับแก้จบครบทุกจุดนะครับรวมแก้ทรงนะครับแล้วก็แก้ล้อแบะแก้เพลาตกแก้เพลายันนะครับไล่แหนบพร้อมโช้คเลดปริงปรับ9ระดับ1คู่งาน aztexforce นะครับทรงก็ประมาณนี้นะครับขับขี่ถูกใจนะครับ พร้อม นี่นะครับ9ระดับนะครับแล้วก็ ไล่แหนบนะครับจัดให้ นะครับ ทรงก็โดนใจนะครับ รับประกันด้วยนะครับมีอะไรเข้ามาได้เลยนะครับใส่กันแบบไปนะครับครบ 10,000 กิโลตั้งศูนย์ฟรีหนึ่งรอบนะครับจัดให้อีกหนึ่งคันนะครับผมชุดโปร ยังมีให้เรื่อยๆนะครับทักเข้ามาได้เลย
Kan ku tulis semua cerita ini, begitu senangnya hariku. Tenang saat ku tatap matanya, oh bahagia aku saat engkau menggenggam kedua tanganku, bergetar keras jantungku tak berdaya lemah semua syarat nadiku. Oh.